นางสาวไทยนนทบุรี 2567 เตรียมสร้าง Soft Power ยกระดับวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่สากล เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2567 คุณวรางคณา อุเทนสุต คุณเก๋เรือนนาฏอนงค์ ผู้ถือลิขสิทธิ์กองประกวดนางสาวไทยนนทบุรี 2567 ควงคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ร่วมงานประกวดนางสาวไทยนนทบุรี 2567 รอบขวัญใจนนทบุรี พร้อมเผยหลังประสบความสำเร็จจากเวทีเยาวชนระดับนานาชาติ สู่ผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยนนทบุรี 2567 เตรียมสร้าง Soft Power จังหวัดนนทบุรี ยกระดับวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่สากล พร้อมจัดประกวดเพื่อหาสาวงามเป็นตัวแทนจังหวัดสู่เวทีนางสาวไทยค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะ นางสาวไทยจังหวัดนนทบุรีปี 2567 นะคะ ก็ดำเนินการจัดประกวดโดยวรางคณานะคะ อุเทนสุดค่ะ ก็เป็นปีแรกเลยที่ผันตัวมาจัดการประกวดสาวงามค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะ จริงๆแล้วสำหรับตัวเก๋เองอะมองว่าจากเด็กผู้หญิงคนนึงอะค่ะ ทุกคนย่อมต้องเคยมีความฝันกับเวทีนางสาวไทยแน่นอน และพอตอนนี้เรามีโอกาสอะค่ะ ได้ผันตัวเนี่ยมาทำเวทีคนโต เวทีแรกที่คิดถึงก็คือนางสาวไทยเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในรอบขวัญใจนางสาวไทยนนทบุรีก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีมากค่ะ เพราะว่าน้องๆทุกคนก็ให้การตอบรับให้ความร่วมมือร่วมเวลาตรงต่อเวลาทำให้งานเนี่ยดำเนินไปด้วยดีค่ะ
การคัดขวัญใจนางครับคุณนักผู้เข้าประกวดพร้อมอยู่แล้ว พร้อมมากแต่ว่า จะติดนิดนึงกับการที่ว่าบางคน ทุกอย่างพร้อมหมดแต่แพ้เรื่องอะไรนิดนึงมันก็เลยแพ้ไปคะแนนนิดสองคะแนนนี้ก็คือฝากให้กลับไปถึงวันพรุ่งนี้
คือก่อนอื่นเลยก็คือขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติเชิญมาแล้วก็ขอบคุณที่ปีนี้มาร่วมงานกับ TPN Global ในฐานะ TPN Global นะคะ ก็ขอบคุณแม่เก๋มากๆเลยนะคะที่เชื่อใจในเวทีนางสาวไทย
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตยังเชื่อใจในเวที Miss Universe Thailand ด้วยซ้ำนะคะ ขอบคุณมากๆคือวันนี้นะคะอุ๊บก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการ
ค่ะ
ถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าโอเค ทุกคนเตรียมพร้อมมาดีมากๆค่ะ หน้าผมชุดแต่ยังติดอยู่นิดนึงนะคะสำหรับอุ๊บคือการ speech เราก็พูดตรงๆ เพราะว่าบางคนยังตื่นเต้น บางคนยังตีโจทย์ยังไม่แตก
อืม
อย่าลืมสิคะว่าธีมของนางสาวไทยปีนี้คือจาก local สู่ global
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับอุ๊บถ้าเป็นผู้คิดโดยฉับพลันนนทบุรีสู่นานาชาติก็ได้นี่คะถูกไหมคะ เราต้องตีโจทย์ให้แตกว่าโจทย์เวทีใหญ่คืออะไร แต่สุดท้ายชอบที่สุดที่แม่เก๋มอบโจทย์ก็คือ soft power มันคือการยกจังหวัดของตนเองขึ้นมาให้คนทั้งประเทศเห็นว่านนทบุรีมีอะไรบ้าง
ด้านหน้าอะไร
รู้สึกเห็นผู้เข้าประกวดก็คือจะบอกว่าสวยทุกคนเลยค่ะ จริงๆก็มาเห็นหน้างานแล้วก็ เลือกยากมากจริงๆค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็จะมีอยู่นิดนึงที่ว่าต้องไปปรับแก้กันอีกค่ะ
ก็นางสาวที่พรอุเทนสุดค่ะ เป็นผู้จัดการกองประกวดนางสาวไทยนนทบุรี ปี 2567 ค่ะ ในมุมมองความคิดเห็นในวันนี้นะคะ มองว่าผู้เข้าประกวดทุกๆท่านค่ะ เตรียมพร้อมกันมาอย่างดี ทั้งความสวยทางด้านชุด แต่ก็อย่างที่พี่ปุ๊กพูดไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ เรื่องการ speech คำพูดบางทีค่ะ อาจจะมีบางคนที่ติดขัดบ้างหรืออะไร แต่ว่าทุกคนก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีแล้วก็มีความมั่นใจที่กล้าจะตอบค่ะ แต่ก็อาจจะมีคนบางคนที่พลาดเล็กๆน้อยๆแต่ว่านั่นเลยค่ะ ก็เป็นจุดที่ทำให้เราโดนหักคะแนนไปในบางเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเทพบุตรเวียงนางงาม 2023 นะครับ วันนี้ก็นางสาวไทยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เป็นหนึ่ง Soft Power อย่างหนึ่งนะครับ ที่นางสาวไทยเนี่ยวันนี้เขาได้มาพูดถึง แต่มันก็ยังมีบางอย่างนะครับที่ยังไม่เป็น Soft Power ที่แท้จริงครับ ผมก็หวังว่าในวันพรุ่งนี้ครับวันตัดสิน final จะเห็นผู้เข้าประกวดที่จะเป็นที่หนึ่งของวันพรุ่งนี้ของนางสาวไทยจังหวัดนนทบุรีนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้รับเกียรติในให้คณะกรรมการวันนี้ แล้วก็วันนี้เด็กๆบางคนที่มีข้อบกพร่องท่านคณะกรรมการก็ให้คำแนะนำแล้ว เพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมเพื่อในวันรอบ final พรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาววราลักษณ์อุเทนสุดค่ะ เป็นลูกสาวแม่เก๋เรือนนาฏอนงค์และยังเป็นผู้จัดการกองประกวดนางสาวไทยนนทบุรี 2567 ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ น้องเกดเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยสาวงามผู้เข้าร่วมประกวดทุกๆคนเนี่ยล้วนแล้วแบบว่ามีความพร้อมเตรียมความพร้อมเตรียมความสามารถมาเป็นอย่างดีค่ะ ก็อยากจะขอให้ทุกๆคนนะคะนำข้อผิดพลาดของตัวเองในวันนี้ไปปรับปรุงค่ะ เพื่อมาประกวดในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ และขอฝากกองประกวดนางสาวไทยนนทบุรี 2567 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับก็ จริงๆวันนี้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับก็รู้สึกว่า วันนี้พี่ๆทุกคนผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับสวยกันมากเลยทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราชนะได้นั่นก็คือการตอบคำถามถือว่าเป็นตัวสำคัญเหมือนกันที่จะตัดสินได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับความสวยเรามีเหมือนกันหมดแต่สิ่งที่จะแตกต่างมากกว่านั้นการที่เราจะเลือกคนมงนั่นก็คือการตอบคำถามทัศนคติที่ดี และแน่นอนครับว่าวันนี้มีหลายคนที่อาจจะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแต่ว่าเรายังมีโอกาสครับวันพรุ่งนี้ยังมีโอกาส อยากให้ทุกคนทำวันพรุ่งนี้ให้เต็มที่มากที่สุดนำความผิดพลาดความล้มเหลวในวันนี้ไปพัฒนาต่อในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าความมุ่งหวังนะคะของการค้นหานางสาวไทยนนทบุรีเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยผู้เข้าประกวดเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความสวยความเก่งความสามารถนะคะแต่คนที่เราอยากจะได้จริงๆในการประกวดเนี่ยนั่นต้องมีความพร้อมด้วยค่ะพร้อมในที่นี้ต้องหมายถึงว่าพร้อมที่จะร่วมงานกับกองประกวดนะคะพร้อมในทุกๆเรื่องเพราะว่าเราจะไม่ได้แค่ประกวดแล้วจบเนาะเรายังต้องไปต่อกันอีกก็อยากจะได้ตัวแทนที่สามารถเป็นทูตเหมือนเป็นทูตวัฒนธรรมของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็เป็นคนที่สามารถผลักดัน Soft Power ของจังหวัดนนทบุรีให้ไปสู่สายตาของคนทั่วประเทศรวมถึงอยากให้ไปถึงทั่วโลกเลยค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะนางสาวไทยนนทบุรีปี 2567 ด้วยแล้วก็ นอกจากการประกวดที่จะจบลงในวันพรุ่งนี้แล้วก็ยังอยากฝากให้ติดตามกันต่อไปค่ะ เพราะว่านนทบุรีไม่ได้อยากจบแค่นี้ แต่นนทบุรีอยากจะพาสาวงามของเราไปคว้ามงค่ะ
เบต้านิวครบสบทุกข่าว